ณ Pung Town เมืองแห่งขนมปังที่ที่ทุกอย่างล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากขนมปังและห้อมล้อมด้วยทุ่งข้าวสาลีสีเหลืองอร่ามที่นี่มีโรงงานขนมปังสีแดงน่ารักนามว่าฟาร์มเฮ้าส์ที่คอยผลิตขนมปังแสนอร่อยหอมกรุ่นเพื่อหล่อเลี้ยงให้ชาวเมืองทุกคนได้อิ่มท้องและมีความสุขในทุกๆวัน เวลาผ่านไปทุกคนในเมืองนี้ก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา จนวันที่ด็อกเตอร์ใจร้ายและเหล่าลูกน้องเชื้อโรคและเชื้อราได้เข้ามาก่อกวนให้เกิดความวุ่นวายทำให้ชาวเมืองเดือดร้อน จึงก่อให้เกิดฮีโร่ผู้กล้าหาญทั้งสี่ที่จะออกมาผดุงความยุติธรรมและช่วยเหลือชาวเมืองให้กลับมามีความสุขอีกครั้ง เรดปังนักอบขนมปังผู้รักคุณธรรมและความสงบสุข คอยปกป้องพิทักษ์คนที่อ่อนแอ โฮวีดนักอบขนมปังจอมพลังเจ้าระเบียบ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รอยัลนักอบขนมปังมาดเนียบผู้ชาญฉลาดและรักความถูกต้อง คิวตี้โรล นักอบขนมปังสาวน้อยน่ารักสดใสมองโลกในแง่ดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น Professor เบลดผู้เชี่ยวชาญและนักคิดค้นขนมปังอารมณ์ดีแห่งเมือง Pung Town คู่หูบันบันคู่หูแสนน่ารักสหายของนักอบขนมปังทั้งสี่ ผู้ชื่นชอบขนมปังสอดไส้เป็นชีวิตจิตใจ และวายร้ายผู้หวังจะครอบครองเมือง Pung Town ด็อกเตอร์ซองและเหล่าลูกน้องจอมเกเร
เอ๊ะอุ๊ยอะไรแวบๆนะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห สารบาทาเลยนะเนี่ยโอ้ย
ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา ฟาร์มเฮาส์หอมนุ่มทุกเช้าอร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์ เราคุ้นเคยกันเสมอ มากับความหอมนุ่มถูกใจ และนับจากนี้ไปนานแค่ไหน ยิ่งอร่อยเพิ่มขึ้นทุกวัน ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา ฟาร์มเฮาส์หอมนุ่มทุกเช้าอร่อยถูกใจเรา ฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์
เฮ้ยพอพูดขึ้นมาเราจะวายร้ายงา อะไร ทำอะไรทำอะไร ลากแบบไม่ได้เกรงใจกันเลย
Pung Town ดินแดนแห่งขนมปัง